สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับกับมวยหูดอนสุราษฎร์ ก็เช่นเคยนะครับผมก็ออกมาวิเคราะห์ วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์นี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม คู่เอกบิ๊กชุนวางไว้ก็ เพชรสมานสอสมานการเมนเจอกับปานเทพวีเคเขาใหญ่ ส่วนคู่รองก็เมืองทรัพย์สอสละชีพ เจอกับเมืองลาวเกียรติทรงยศ คู่ที่สองนี่ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับเพชรเอกเกียรติจำรูน เปิดหัวคู่แรกก็ กอเต่า เพชรสมนึกเจอกับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับคู่มวยบิ๊กชุนวางไว้ก็ถือว่าอย่างน่าดูน่าชมนะครับก็ต้องย้ำนะครับต้องย้ำอ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ สมาชิกของผมทุกท่านนะครับ การออกวิเคราะห์ ออกวิจารณ์มันเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศตนหน้าตู้ แนวทางการห้ามของกรรมการ บรรยากาศการเชียร์ที่มุมนะครับสามอย่างนี้ผมถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการลุ้นในการลงทุน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ว่ามีตัวช่วยอยู่แล้วมีมวยหูอยู่แล้วก็ต้องฟังหูประกอบ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ว่ายังไม่มีตัวช่วยนะครับอ่าอยากจะมาสมัครหูกับผมเป็นครอบครัวเดียวกับผมลองฟังหูกับผมก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ห้า หกครับระบบปิดช่องเจ็ดสีผมการันตีครับไม่เป็นสองรองใครแน่นะครับ รายเดือน เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับฟังทุกวันเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย รายสัปดาห์สัปดาห์ละสามร้อยนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับก็คู่แรกกอเต่าเพชรสมนึก กอเต่าเพชรสมนึกที่สามไฟหลังก็ แพ้เพชรสังวานสอสมานการเม้นช่องเจ็ดสี ชนะเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนช่องเจ็ดสี และไฟล่าสุดก็แพ้เพชรสังวานอีกครั้งนะครับที่ช่องเจ็ดสี ส่วนคู่ชกอำนาจเดชสิทธินายกโมดสามไฟหลังก็ ชนะกบ เพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตที่ราชดำเนินชนะจอมโหดจอพัชริยาที่ช่องเจ็ด และไฟล่าสุดเนี่ยไป เดินสายต่อที่ใต้นะครับ แพ้เพชรตาปีนะแพ้เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์โทษทีครับชนะ เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คู่นี้เนี่ยเจ้ากอเต่าเพชรสมนึก กอเต่าเพชรสมนึกเป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นมวยเปิดเกมขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกเสริมสู้ดีครับสู้ดีครับ ส่วนเจ้าอำนาจอำนาจเดชสิทธินายกโมดตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเช่นกันนะครับปั๊มรัดควัดตีในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเทคู่นี้ เข่าต่อเข่าแต่ว่าทรงมวย ทรงมวยเจ้า เกาะเต่าประเภทขวางส่วนเจ้าอำนาจเดชประเภทล็อกเพราะฉะนั้นทรงมวยผมมองว่าเกาะเต่าได้เปรียบอำนาจเดชค่อนข้างชัดเจนนะครับคู่นี้ราคาเลทอยู่ที่เกาะเต่าต่อ ในราคาห้าต่อสามคู่นี้ผมชอบที่เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าเพชรเอก เกียรติจำรูนกับพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พยัคฆ์ศักดิ์สตูลพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ย สามภายหลังก็แพ้เกาะเต่า เพชรสมนึกช่องเจ็ดสีชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนที่ ช่องเจ็ดสีควายล่าสุดเนี่ยชนะเพชรสองแสง เพชรเจริญวิทย์ที่ช่องเจ็ดสีส่วนเพชรเอกเกียรติจำรูนสามไฟหลังนี่แพ้พยัคฆ์ศักดิ์สตูลช่องเจ็ดสี ชนะเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ที่ ลุมพินีและไฟล่าสุดก็แพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ คู่นี้มวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาเนี่ยจนจำกลิ่นตัวได้แล้วนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นมวยฝีมือตั้งรับในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเทเหลี่ยมเข่าถือว่าดีซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดอ่าส่วนเจ้าไป เพชรเอกเกียรติจำรูนเพชรเอกเกียรติจำรูนก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติจำรูนนะครับอยู่ที่รังสิต มีพี่อะไรอ่ะเป็นเทรนเนอร์อยู่พี่ไกรสวิทย์สุกีฬาหนองกีก็ถือว่าแกทำมวยดีนะครับเป็นมวยแข้งเป็นมวยแข้งในก็มีลูกล็อกลูกรัดลูกยัดไส้นะครับคู่นี้ อาการผ่านมวยเบอร์มวยทรงมวยก็ดูว่าไม่แตกต่างอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามาต่อยช่องเจ็ดสีระบบปิดเนี่ย บรรยากาศการเชียร์ที่มุมอ่าบรรยากาศสิ่งแวดล้อมผมมองว่าเจ้าเพชรเอกเป็นรองพยัคฆ์ คู่นี้ราคาเลทเปิดมาเพชรอ่าพยัคฆ์ต่อ ในราคาสามต่อสองคู่นี้ผมยังชอบที่เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับชอบที่บรรยากาศอาถือว่าเป็นเจ้าบ้านครับถือว่าผู้แรกเป็นเจ้าบ้านบรรยากาศการสอนการเชียร์ดูว่าจะดีกว่าเจ้าเพชรเอก เดินทางมาถึงคู่ที่สามรับรองคู่เอกของรายการอ่าเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า เมืองลบสอสลาจีพ เจอกับเมืองลาวเกียรติทรงยศ เมืองลาวเกียรติทรงยศในเข้าเวรแทนเจ้าอะไรประตักประตักเทพประตักเทพมีเคเขาใหญ่ประตักเทพว่าประตักอะไรนะ ประตักประตักเพชรอ่าเจ้าประตักเพชรวีเคเขาใหญ่ เจ้าเมืองลบสอสลาชีพเนี่ยสามไฟหลังชนะยอดพลันชัยที่ลุมพินีแพ้เพชรมงคลสูงกีฬาไว้ต้มที่ช่องเจ็ดสีไฟล่าสุดก็แพ้เพชรอ่าแสนแสบสจต้องปาจีนในช่องเจ็ดสี ส่วนเมืองลาวเกียรติทรงยศสามไฟหลังนี่ ชนะเสือพยัคฆ์บางกอกอะไรยนต์ที่บุรีรัมย์ ชนะมีชัยปอเอี่ยมเฮงที่ราชดำเนิน แต่ไฟล่าสุดเนี่ยพลิกชนะเจ้าดาบดำปตททองทวีที่เวทีมวยราชดำเนินมานะครับวันตรงข้ามราคาถือว่าโคตรดีแล้วว่า ต่อยไปแล้วสู้ไม่ได้สักเอ็ดนะครับขนาดโดนแผลแตกราคาก็ยังเป็นต่ออยู่นะครับแต่ก็ เจ้าเมืองลาวก็พลิกเอาชนะเจ้าดับดำมานับถือโชว์ฟอร์มไม่ดีเลย คู่นี้เจ้า เมือง ลบสอสลัดชีพเมืองลบสอสลัดชีพหรือว่าชื่อเดิมๆเจ้าอิทธิพลวอยืนลงครับเป็นมวยจากจังหวัดหนองคาย ก่อนหน้าที่จะมาใช้เมืองลบก็ถือว่าแห้งชามน้ำชามจ้องเช็คตั๋วเช็คเสือก่อนชกเสมอนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่มาใช้เมืองลบสอสลัดชีพ ของท่านกำนันรุ่งเขาก็ถือว่าหน้าเสือตัวเฮินเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาเตะซ้ายหน้าดีไม่มีลูกล็อกยัดไส้แล้วคามีหมัดมีศอกเสือนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเมืองลาวเกียรติทรงยศ เมืองลาวเกียรติทรงยศเนี่ยเป็นนักชกจากสปปลาวนะครับช่วงหลังก็ถือว่าสดขึ้นมาก็มวยเปิดเกมมีลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้ากล้าเตะกล้าต่อยสู้ดีครับต่อย entertain คนดู แต่ว่ากระดูกมวยอ่าไหวพริบปฏิภาณการแก้เกมบนเวทีแล้วก็ต่อยในระบบปิดผมบอกว่าว่า ว่าบอกได้แล้วว่าเจ้า เมืองลาวเนี่ยจะชนะเจ้าเมืองลบค่อนข้างยากพอสมควรในช่องเจ็ดสีนะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดมาอยู่ที่เมืองลบต่อในราคาห้าต่อสี่คู่นี้ผมชอบที่เจ้าเมืองลบสอสละชีพผมดูว่าเป็นมวยที่ว่าน่าเล่นน่าวัดนะครับ ก็เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า เพชรสมานสอสมานคาเมนเพชรสมานสอสมานคาเมนเนี่ยสามไฟหลังนี่ ชนะเอกวายุบกรุงเทพธนที่นนทบุรี ชนะเพชรแม่พริกฟอร์ดพยัคฆ์เต็มเหนือที่ช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดชนะเพชรอเพชรบุญศรีที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนคู่ชกเจ้าปานเทพวีเคเขาใหญ่ ปานเทพวีเคเขาใหญ่ สามพลังแพ้ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อย ชนะเพชรแม่พริกฟอร์ดพยัคฆ์เต็มเหนือที่ราชดำเนินไฟล่าสุดเนี่ยชนะเพชรแสนแสบสจโต้ปาจีนที่เวทีมวยราชดำเนินมานะครับ คนนี้เนี่ยเจ้าเพชรสมานเพชรสมานสสมานกาเมนเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมอยู่ที่ค่าย อ่าสสมานกาเมนของเสียสมานเขาเป็นมวยซ้ายนับยืนมวยสวยยืนไม่นิ่งเลยเตะตั้งขวางคาก็ถือว่าทรงมวยนี่ถูกสเปคอ่าองค์ประกอบมวยเอกในตัวมีพร้อมก่อนหน้านี้ top form ขึ้นไปต่อยมวยเอกนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังถือว่า down ลงไปนิดนึงแต่ก็ยังโชว์ฟอร์มไม่ดี ส่วนเจ้าปานเทพ วี เค เขาใหญ่หรือว่าชื่อเดิมๆว่าเจ้าเสมอเทพปอพิษฎีเขาเป็นมวยรูปร่างดีนับสูงสรุปตูดปอดเจ้าคนพลแต่ว่า จะต่อยตั้งรับซะมากกว่าครับประเภทดักต่อยดักเตะดักแทงในมีลูกขวางหน้าหากลุกได้รับดีนะครับช่วงหลังถือว่า กำลังสดกำลังห้าวคู่นี้ราคาเลท ราคาเลทเปิดมาอยู่ที่เจ้า เพชรสมานต่อ ในราคาห้าต่อสี่คู่ที่สามสตามตัวตัวตัวส่วนตัวผมนะครับผมยังมองไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าให้เลือกผมยังชอบที่สภาพร่างกายความสดความห้าวของเจ้าปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับคู่นี้ผมออกรองไปที่ปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับดูว่าได้น้ำนะครับ มวยชอบอาทิตย์นี้นะครับตัวแรกผมชอบที่เจ้าเกาะเต่า เพชรสมนึกครับก็ดูว่าเป็นมวยที่น่าต่อนะครับส่วนคู่ที่สองชอบที่เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือสิงห์แวดล้อมจะดีกว่าเจ้าเพชรเอกนะครับส่วนคู่ที่สามชอบที่เจ้าเมืองลบ สอสลัดทีพดูว่าเป็นมวย หน้าเล่นหน้าวัดนะครับคู่เอกออกรองไปที่ปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับดูว่าได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบสภาพร่างกายความสดความห้าวนะครับส่วนมวยตัวเดียวโดดโดดอาทิตย์นี้นะครับผมชอบที่เจ้าเมืองลบสอสลัดชีพครับเป็นมวยที่น่า หน้าเล่นหน้าวัดนะครับส่วนมวยเอาไปแทงสเต็ปเอาไปแทงมวยชุดนะครับผมยืนไว้สองตัวนะครับเกาะเต่าเพชรสมนึก อ่าเมืองลบสอสลัดชีพส่วนอีกตัวสมาชิกเลือกใส่นะครับจะใส่เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือว่าจะใส่ ปานเทพ วี เค เขาใหญ่นะครับก็ ก่อนจากการนับก่อนจากการก็ขอพี่น้องพ้องเพื่อนแล้วก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับลุ้นมวยอย่างมีสติ ก้าวตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ